พี่วีพี่วีพี่วีทำอะไรอยู่คะ
อ๋อ อันนี้นะครับ พอดีมีลูกค้าส่งมาให้พี่วีตีวีซ่า แต่ยังไม่รู้เลยว่าในนี้มีอะไรบ้าง หมูใหญ่เบ้อเร่อเธอเลย ไหนเรามาดูกันซิ ว่ามีอะไร ซึ่ง อ่า เรามาดูคนนี้กัน นี่เลย หน้าซองเขียนว่า ตีวีซ่าสองดวง วันที่ สิบห้า เดือนห้า หกสิบหก กับ สิบสาม กุมภาพันธ์ หกสิบเจ็ด ครับ สำหรับน้องคนนี้นะครับ คือ เป็น passport เล่มใหม่ล่าสุดเลย ขออนุญาตปิดหน้านะครับ น้องเขานะครับ ทำ passport มาตั้งแต่วันที่ สิบสอง เดือนสาม สองพัน สองพันยี่สิบสอง มีอายุ ห้า ปีนะครับ จะไปหมดวันที่ สิบเอ็ด เดือนสาม สองศูนย์สองเจ็ด ครับ ทีนี้น้องเขามีเล่มใหม่ เอี่ยมอ่องมาเลยนะ สำหรับน้องๆที่มีเอ่อที่ขึ้นทะเบียนมติ ห้า กรกฎาคมนะครับ ในการตีวีซ่าดวงที่หนึ่งและดวงที่สองนะครับ สิ่งที่จะต้องใช้นะครับ ก็คือ แทนแทนแทน มีไหมเอ่ย มีไหมเอ่ย นี่ไงครับ ใบตรวจอัตลักษณ์นะครับ ตม.เขาขอใบตรวจอัตลักษณ์สำหรับน้องที่มีเอ่อทำมติ ห้า กรกฎาคมนะครับ แล้วก็นี่ใบเสร็จนะครับ คนนี้ก็มีนะครับ แล้วก็เออเดี๋ยวขอดูก่อน อ่า ใบปกครอง ก็มีนะครับ แต่ ไม่มีรูปภาพ ไม่เป็นไรครับ สำหรับพี่วีนะครับ น้องไม่ต้องส่งรูปภาพมา ถ่ายรูปส่งมาทางไลน์ พี่วีตัดต่อให้นะครับ สามารถตีนำมาตีวีซ่าได้เลยนะครับ ดวงที่หนึ่งเราจะคิด สามพันห้าร้อย นะครับ จะไปหมดวันที่ สิบห้า เดือนห้า หกสิบหก นะครับ ส่วนดวงที่สองนะครับ ก็จะเป็น สิบสาม กุมภาพันธ์ หกสิบเจ็ด นั่นเอง ถ้าสนใจจะตีวีซ่ากับพี่วี ทักไลน์มาได้นะครับ หรือโทรหาพี่วีได้ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า ห้า ครับ ขอบคุณครับ ได้ไหม แค่นี้ไปละจบ